สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้ได้ PVP นะฮะกับ ลีกใหม่นะฮะถ้วยใหม่ไม่ใช่ลีกใหม่นะฮะลีก 2,000 เอ้ยลีก 1,500 นะฮะใช้โปเกมอนที่ถูกพัฒนาร่าง นะฮะถูกพัฒนาร่างแล้ว นะฮะโดยใช้ร่างที่2เท่านั้น นะฮะใช้ร่างที่2ได้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตึ๊ดๆนะฮะ ทีมที่ผมใช้นะฮะทีมที่ผมใช้มีพอดีอยากลองใช้ Pikachu บ้างนะครับคือ ก็อยากใช้อ่ะไม่มีอะไร <laughs> นะฮะเดี๋ยวมาดูทีมที่ผมใช้ก่อนผมใช้มี เดี๋ยวนะ Golbat ไหน CP -1,500 นะฮะ and go นี่ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ตัวข้างบนตัว Purify จุดจุดจุดตัวนี้นะครับ ตัว lead ผมใช้ตัวนี้นะครับก็คือ Golbat ร่างเป็นค้างคาวร่าง2นะครับ ก็ตัวนี้ผมเคยใช้ PVP แล้วนะ ฮะ Trainer Battle นะฮะก็เลือกใช้เป็นท่า Wing Attack นะครับ Poison Fang แล้วก็ Shadow Ball นะครับโดยที่ Poison Fang เนี่ย จะเป็นตัวไป drop Defense คู่ต่อสู้นะครับ drop Defense คู่ต่อสู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะตัวอะไรนะ Pikachu นะครับ Pikachu นะฮะ กดมั่วซั่ว นี่ฮะ Pikachu ตัวนี้ครับผม นะฮะก็เป็น Best Buddy ดันไปเลเวล50ตัวนี้ตัว100นะฮะ CP มันก็จะได้แค่นี้แหละ <laughs> มันไม่ได้ไปเกินกว่านี้แน่นอนนะมันได้แค่นี้จริงๆนะฮะสุดแล้วนะฮะแต่ยอมเอาไปลงนะฮะก็อยากใช้ Pikachu มีอะไรไหมก็อยากใช้อ่ะ <laughs> นะครับ ถ้าเป็น Thunderbird เอ้ย Thunder Shock นะครับWild Charge นะฮะแล้วก็ Discharge นะครับก็เอามาเป็นตัวแบบ เสริมทีมนะเสริมทีมเอาไว้รับท่านะฮะ ช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะฮะแล้วก็V ใช่ V ป่ะเดี๋ยวนะ V ปึ๊บปึ๊บขอดูแป๊บหนึ่งนะเป็นร่างที่2ของวีโนซอร์ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ เฮ้ย CP -1,500 ตัวนี้ผมเคยใช้เหมือนกันนะฮะใช้ได้ดีถ้าใครไม่มีวีโนซอร์เนี่ยใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ ให้หาง่ายขึ้นแล้วกันโอ้ช่วงนี้จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับยิ่งอายุมากยิ่ง ความจำไม่ค่อยดีนะ นะฮะ ตึ๊ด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 อยู่ไหนวะ ตึ๊ด เฮ้ยไปไหนอ่ะ ชื่ออะไรนะผมลืมอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยมันต้องมีสิ ผมหรือผมเลย ลืมใส่แว่นด้วย ไหนอ่ะคือนี่ Ivysaur นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะตัวนี้นะครับ Ivysaur ก็ ถ้าผมเลือกเป็น ไววิบนะครับ Power Whip แล้วก็ Sludge Bomb นะครับ อันนี้ก็จริงๆ ถ้าใครไม่มีวีโนซอร์ใช้ Ivysaur ได้นะครับ ใช้ Ivysaur ได้นะครับ ท่าก็ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันครับ ก็นี่เล่นตอนเช้าเองนะฮะ ลีกมาก็เล่นเลยคุณแอคแห่งห้อง Go Battle Thailand บอกว่าสนุกมาก สำหรับถ้วยนี้ก็เลยลองเลยนะฮะ หลังจากพ่ายแพ้วุ่นวายไปเยอะแยะนะครับ กับลีกบน <laughs> มาฮะ เจอกับโทเกติกครับผม นี่ฮะ พี่ค้างคาวแล้วครับ นี่ป่าโอ้โหโทเกติกใช้ท่าแรงด้วย นะฮะท่าพลังจิตแล้วปล่อย Poison Fang ไปนะฮะเขาส่งมาเป็น มาน้ำร่างสอง นี่ฮะ Poison Fang ไป นะฮะซีดราครับซีดรามีท่ามังกรนะฮะนี่ผมเอา Ivysaur ลงไปฮะเนื่องจากมันเป็นโปเกมอนน้ำจริงๆ ควรจะส่ง Pikachu ไปเนี่ย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขามีท่าอะไรน่าจะเป็นท่าน้ำ อุ้ย Hydro Pump ครับแย่แล้วครับ แย่แล้วนะผู้ชมแย่แล้วโอ้ดีนะครับ โอ้โหสิ้นชีพไปพร้อมกันฮะ แล้วเขาก็ยังส่งเป็นโทเกติกมานะฮะเราก็ส่งเป็นโกแบตไปครับ เพราะว่าโทเกติกเป็นโปเกมอนบินนางฟ้านะฮะจะแพ้พิษ แล้วก็ Poison Fang เข้าไปเนี่ยนะฮะจะไปลดเกราะเขาด้วยนะฮะ แต่ว่าท่าแรกเขาแรงเหลือเกินแล้วเขาปล่อยท่ามาเกราะเรายังมีเราก็ต้องใช้ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหเป็นท่า Ancient Power นะฮะพลังโบราณครับแล้วเราก็ปล่อย Poison Fang ไป นี่ฮะ โทเกติกนะฮะ แฟบ โอ้โหยังลดไม่เยอะแล้วผมก็ปล่อยครับนี่ฮะเอา Pikachu ไปรับท่าแทนนะฮะ <laughs> ขอรักษา Pikachu ไว้ก่อนครับเก็บ Energy เพราะว่าท่าไฟฟ้านะฮะจะ ทำโทษท่าบินได้โอ้แล้วเขาส่งมาเป็นเวกโกลอสครับผม ผมก็ปล่อยไปก่อนครับดูดเกราะฮะ ขอหนึ่งเกราะจากเวกโกลอสครับ Wild Charge ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วพลังเราลดแล้วด้วย defense เราลดนะฮะ แย่แล้วครับแล้วปล่อยไปอีกที Discharge ครับ นี่ Pikachu ฉันเลือกได้ เยี่ยมสุดยอดไอ้นี่ฮะเรียบร้อยฮะวิโกลอสโอ้ยวิโกลอสปล่อยท่ามาพอดีครับโชคดีไปเพราะฉะนั้นทำให้โกแบตของเราเนี่ยน่าจะยังอยู่ครับ ไม่โดนท่าของวิโกลอสแน่นอน นะฮะมาดูกันครับว่าโทเกติกจะเหลืออะไรอีกนะไม่เหลือแล้วนะฮะโทเกติก นะฮะโดน Poison Fang ไปครับท่าเขี้ยวพิษท่านี้สุดยอดบอกไว้เลย เรียบร้อยครับ มาต่อกันคนที่สองเลย นะฮะเอาจอมืดๆนึกว่าค้าง มาต่อกันคนที่สองเลยครับยาวๆลีกนี้สนุกดีนะฮะ ใช้โปเกมอนร่างสอง นะฮะคือต้องมีโปเกมอนเขาเรียกว่าอะไรโปเกมอนที่เอาลงได้ต้องเป็นโปเกมอนที่มีร่างสามป่ะ นะฮะ แล้วเอาที่เอาลงมาต้องเป็นร่างสองอย่างเงี้ยป่ะ นะฮะ เฮ้ยไม่มีร่างสามมีต้องมีร่างสาม มาโกแบตฉันเลือกนายเจอกับโกเทลครับผมตัวนี้เป็นโปเกมอนพืชนะฮะท่าแรกเขาแรงมากแต่ท่าแรกเขาทำอะไรบินไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วก็ปล่อยเป็น Poison Fang ไป เห็นแวบๆนะฮะเหมือนจะเป็นหางไฟร่างสอง ชามันเดอร์ป่ะครับ ใช่จริงด้วยครับ แล้วผมก็ส่ง Pikachu ไปครับ Pikachu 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 ส่ง Discharge ไปดูดเกราะมาก่อนหนึ่งเกราะ ดูว่าเขาจะกันหรือเปล่ากันครับผมแล้วก็ตีไปจริงๆเขาน่าจะปล่อยท่าได้แล้วแต่ยังไม่ปล่อยทำอะไรเนี่ยนะฮะนี่ฮะผมปล่อยไปหนึ่งท่า เขาจะใช้เกราะหรือเปล่า ใช้เกราะครับ แล้ว Pikachu ก็เสียไปนะฮะแล้วเราก็ มีเกราะอยู่2เกราะครับเรามีโอกาสที่จะเก็บ Energy นะครับในระหว่างที่ชาแมนเดอร์ปล่อยท่านะครับ นี่ฮะเขาปล่อยไฟพันมาฮะ แล้วก็ผมจะตีไปเรื่อยๆนะฮะใช้เกราะนะฮะเก็บ Energy เพราะว่าตัวที่เราจะต้องเจอเนี่ยนะฮะเป็นพืชนะฮะแต่ไม่รู้ตัวที่3เขาเป็นอะไรเพราะฉะนั้นผมเก็บ Energy ไว้ก่อน มาแล้วฮะตัวที่โอ้ยโปเกมอนผีครับเรียบร้อยเลยครับปล่อย Shadow Ball ไปเนี่ย โอ้ดีครับ เยี่ยมครับ สุดยอดทีเดียวตายแล้วครับเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแค่ชามันเดอร์แล้วครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วก็โกเทลครับ นี่ฮะนี่ฮะแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ Poison Fang นะฮะ PVP ก็สนุกสนุกครับ ของผมก็ใช้เรียนรู้ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็ลองดูว่าผมใช้ยังไงแพ้ยังไง นะฮะไอ้แพ้ก็ไม่ควรทำตามนะครับ <laughs> นะฮะผมก็มีบางทีก็หลุดๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับ แต่ว่าผมชอบนะฮะสนุกกับการ PVP ถึงแม้จะไม่เก่งก็ตามนะครับ นะอันนี้เป็นทีมแรกที่ลงเลยแล้วเดี๋ยวผมจะหาทีมที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไร meta team มาลองลงดูบ้างนะครับ meta team ก็ที่เขาลงกันเนี่ยแหละครับเมวิกลอสนะครับ โกแบทนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นแมลงตัวใหม่เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ นะฮะอันนี้มาคนที่ 3 ครับผม โซโลมอนครับโกแบทฉันเลือกนายนี่ครับตัวนี้แหละ ชาจังอะไรนี่แหละ นะครับ ตัวนี้เจ๋งมากเลยนะ โอ้แบบเป็นไอแมลงไฟฟ้าด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้เจ๋งจริงครับ เจ๋งจริง นะครับ มาดูกันเนี่ยเขาแบบ โดนพิษเป็นไรเปล่าเขากันไหม ไม่กันแล้วเข้านิดเดียวด้วย เนื่องจากเขาเป็นแมลงแล้วเขาปล่อยมานะยังเป็นธาตุไฟฟ้าแล้วของเราเป็นบินต้องกันครับ ผมอยากรู้ว่าเขาจะแค่ไหนนะฮะไม่เคยเจอเลยตัวนี้ชาจังเนี่ย นะฮะ ชื่อชาอะไรสักอย่างผมอ่านเป็นชาจังแล้วกันนะโอ้มาแล้วครับ ไฟฟ้าครับ ผมต้องกันแล้วฮะ เพราะว่าอีก2ตัวเรา นะฮะมีไฟฟ้ากับ พืชนะฮะ เขาอาจจะมีท่าแมลงเมื่อกี้เอ็กไซเซอร์ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอา Pikachu มารับท่าแทนละฮะ ตีเก็บ energy อีกนิดหน่อยฮะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ปล่อยไปรู้ว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าถ้าใช้เกราะผมจะเปลี่ยนเอา Pikachu ลงมานะฮะ มารับท่าที่เขาปล่อยครับ มา Pikachu มารับท่าในลูก นะครับเอามาอยู่ในทีมเพื่อรับท่าอย่างเดียวนี่แหละครับ <laughs> Discharge จู้เกือบหายไปเกือบครึ่งไอ้จู้แล้วเขาเปลี่ยนเป็นวีโนซอครับผมใส่ท่า Wild Charge ซึ่งทำอะไรไม่ได้หรอก แต่จำเป็นละฮะดูแววว่าจะแพ้เอานะเนี่ยรอบนี้แต่ Wild Charge ก็ยังแรงใช้ได้ครับ วีโนซอก็เก็บ Energy ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตายไปโอ้ Pikachu นะครับ แล้วของเขาก็จะมีท่า Sludge Bomb กับ Vine Whip นะฮะ มาดูว่าจะโดนท่าอะไรฮะ Sludge Bomb หรือเปล่า ว้า Power Whip ครับ ก็ยังพอจะตีได้ทีสองทีนะฮะให้ CP มันลด นี่ฮะแล้วก็โอ้ไม่ทัน แม่ง ดัง แต่ไม่เป็นไรฮะเขา energy หมดนะครับ แล้วผมก็เอาวีโนซอร์ลงมานี่ฮะมาลูกว่ามา เก็บ energy ทันไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อน Sludge Bomb หรือเปล่าถ้า Sludge Bomb นี่หายวาบเลยนะครับ มาลุ้นโอ้ Sludge Bomb ครับ ไม่เป็นไรครับเขาหมด Energy แล้วผมขอตีเก็บ Energy ก่อนตีไปแล้วก็ปล่อย Power Whip ไปครับ แล้วเราพอจะมี พลังที่เหลือนะฮะเอาไปตีใส่น้องชาจังเมื่อกี้นะฮะไม่รู้ตัวอะไรผมเรียกชื่อไม่ถูกเรียกมันชาจังแล้วกันอุ้ยลืมไปมีอีกตัวหนึ่งอันแน่ กะให้ผมว่าผมจะปล่อยท่าสินะนี่ฮะปล่อย Power Whip ไปเลยชนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าโปเกมอนน้ำเนี่ยโดนพืชเข้าไปไม่เหลือครับ ฟับ แหมเมื่อกี้เขาใช้เทคนิคคือลงตัวนี้มาก่อนแล้วสลับเอาตัวแมลงลงมาเพื่อที่ให้ผมปล่อยท่าใส่นะครับแต่บังเอิญผมยังไม่ได้ปล่อยท่านะครับผมก็เลยตีตัวแมลงตายแล้วก็มี energy เหลือพอที่จะ ตีไอตัวน้ำเมื่อกี้นะครับเนี่ยมันต้องดูดีๆนะฮะไม่ใช่ ปล่อยไปเลยผมเจอบ่อยนะฮะเทคนิคแบบนี้ก็เจอประจำบางทีเราก็เผลอเรอนะฮะไม่ได้ดูก็ปล่อยไปก็เสียโอกาสนะครับ ถึงว่าเขาอยู่สู้จังเลยนะครับ มาฮะ โกแบทครับ วิกโกลอสครับนี่ฮะตัวนี้เป็น meta เหมือนกัน ตีไป ตีไป ตีไปตีไปตีไปนะฮะพอดีว่าถ้า Shadow Ball ไม่สามารถ ตีเจ้าวิกโกลอสได้นะฮะวิกโกลอสเป็น normal นะฮะถ้าผีตีไม่เข้าครับแต่ว่า Body Slam เขาล่อเราเดี้ยงเลยครับ แล้วตัวที่มีอยู่อย่าง Pikachu ก็สู้อะไรไม่ได้เลยครับ โอ้ย โอ้ย มาอีกดอกหนึ่งมาไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อน ต้องขอเกราะละฮะ รอบนี้ถ้าจะไม่ไหวฮะเจอวิกโกลอส นี่ฮะ แต่อีไปก่อนฮะโดย Poison Fang ฮะลดเกราะเข้าไปเลย เขาก็ไม่กันเลยนะ มายังไงผมก็ขอเอาวิโกลอสนี่แหละ ยอมเสียเกราะแล้วครับเพื่อให้ได้ตัวที่อยู่ต่อเอามาสู้นะฮะ นั่นแหละฮะแล้วก็ตีเก็บ energy แล้วปล่อยใส่ตัวที่2เอานะฮะ มาลุ้นกันฮะตีไปตีไปโอ้ยเป็นโปเกมอนไฟฟ้าครับ ผมปล่อย Shadow Ball ไปมาลุ้นกันฮะว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่า ไม่ใช้เกราะครับแล้วผมก็ตีไปตีไปตีไปครับปล่อย Poison Fang ไป มาดูฮะเขาใช้เกราะหรือเปล่า มา เขาใช้เกราะครับผมต้องเปลี่ยนตัว ผมจะเอาตัวอะไรดีฮะ เอา Pikachu ลงไปครับ ถ้าเขาปล่อยท่าเหล็ก Pikachu ก็โดน2รอบ Pikachu ไม่เหลือเหมือนกันฮะ แต่ต้องยอมให้เขาหมดนี่ฮะ Magnet Bomb ครับ นี่ฮะแล้วเขาเก็บ Energy ต่ออีกนิดหน่อยแล้วเขาปล่อยมาอีก1 Magnet Bomb ทีนี้ก็มาลุ้นตัวที่3ครับว่าเป็นตัวอะไร นะฮะแล้วตัวนี้เรา Ivysaur เราจะเก็บ Energy ได้อีกหน่อยนึงนะฮะเรามาลุ้นตัวที่3ของเขาคือ โชคดีไปครับตัวที่3ของเขาเป็นดินฮะ ปล่อย Power Whip ไปครับ เรียบร้อย ดินน้ำครับเจอพืชเข้าไปไม่เหลือครับ โล่งอก นะฮะก็ PVP นะครับถ้าไปถึงเลเวล 20 จะมีโอกาสได้จับโปเกมอนในตำนานด้วยนะฮะโอกาสอาจจะน้อยหน่อยแต่มีโอกาสแน่นอน นะครับแล้วเหมือนทุกครั้งครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูช่องผมนะฮะทุกคนมีโอกาสไปถึงเลเวล 20 ได้นะครับแล้วจบเลเวล 20 เนี่ยคุณจะได้ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนจบซีซั่นนะครับ มาครับโคกิ โหแบตฉันเลือกนายโอ้ยเจอของแข็งครับโพลีวายครับ ใช่ไหม พีโลวายครับ เขามีท่าน้ำแข็งครับเราโปเกมอนบินนี่เดี้ยงได้ง่ายๆครับ แล้วถ้าเอาไวรัสเนี่ยแรงนะครับ ตีไปตีไปมาดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าฮะผมยอมปล่อย Shadow Ball ไป ไม่ใช้เกราะครับโอ้โหโอกาสเป็นของเราแล้วครับนี่ฮะปล่อย Pikachu ไปครับ แล้ว Pikachu ก็จะโดน Avalanche ครับ ถึงขั้นหมดสติได้เลยครับ นั่นแหละฮะ แล้วเอา Ivysaur มาครับตอนนี้เขาไม่มี เขาเหลือเกราะ2เกราะของเราเสียเปรียบนิดหน่อยแล้วตัวนี้โอ้ยวิโกลอนอีกแล้ว ฉันละเบื่อนายจริงๆ นะฮะโอ้แล้วปล่อย Sludge Bomb ไปเขากันหรือเปล่ากันไม่กันด้วยโอ้แสดงว่าตัวที่3เขาต้องมีทีเด็ดครับ นะฮะปล่อยมาเป็น Body Slam ฮะ Body Slam นะฮะตีไปตีไปแล้วปล่อยเป็น Power Whip ไปครับ แสดงว่าเขารู้แล้วนะฮะว่าตัวที่3เขามีโอกาสชนะเราหรือเปล่าครับเขาถึง เนี่ยเขาถึงยอมขนาดนี้แสดงว่าตัวที่3อาจจะมีของดีของเด็ดครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันฮะ นี่ฮะเขาเก็บ energy ไป พอสมควรหรือเปล่าแล้วนะฮะเนี่ยฮะ แล้วจะปล่อยใส่เราหรือเปล่าครับวิโกรอนไม่ครับมาลุ้นตัวที่3กันครับ โอกาสของเราโอ้ยแล้วของเขาเป็นโปเกมอนไฟฟ้า <laughs> แล้วเขาเหลือเกาะหนึ่งเกาะยังไงเราก็แพ้ครับ นะฮะคือผมจะหลอกปล่อยด้วย Poison Fang แล้วตามด้วย Shadow Ball นะฮะ มาดูว่าเขาจะหลงกลหรือเปล่าถ้าไม่หลงกลเราก็ซวยแล้วครับ นั่นแหละครับเขาไม่หลงกลก็เรียบร้อยครับครั้งที่2เราปล่อย Shadow Ball ไปเขาน่าจะกันได้ นะฮะก็แพ้ไปครับ เนี่ยฮะบางทีมันก็อยู่ที่ดวงเรื่องนี้แหละฮะ เนี่ยฮะคือ Energy เขาพอดีที่จะปล่อยด้วยนะครับก็ยอมแพ้ไปครับ นะฮะ ก็ชนะไป4นะฮะแพ้ไป1นะฮะเดี๋ยวมีทีมอื่นอีกนะครับติดตามนะฮะลีกนี้ถ้วยนี้สนุกจริงนะครับก็ใครติดตามช่องผมนะฮะก็พยายามลองลง PVP ดูนะฮะ PVP เนี่ยได้ดัตเยอะได้ของเยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเห็นไหมฮะได้ดัสนะครับ ได้ Rare Candy 3เม็ดเงี้ยนะครับเห็นไหม Rare Candy เนี่ยเอาไปใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับที่เราไม่ค่อยได้ตีเงี้ยนะครับก็เอาไปช่วยได้นะครับแล้วก็เนี่ยฮะได้ชาร์จ TM อะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็ได้จับตัวด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้อย่างตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ลุ้นจับโปเกมอน ในตำนานซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับโปเกมอนในตำนานรอบนี้ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ